สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเพชรนั่นเอง แล้ววันนี้ <laughs> สุ่มกันอีกแล้ว
วันนี้พูดเร็วกว่าปกติ
ใช่ จะสุ่มเจ็ดรอบเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเป้าสุ่มหกรอบดีกว่า สุ่มหกรอบเลย เพราะว่า มันตัวพี่รู้สึกว่ามันกากอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะ หาตัวใหม่ไปใช้
ปาดแล้วเหรอ
<laughs> ไปครั้งแรก โอ้โหได้ตัวดีเลยครั้งแรก <laughs> ถ้ามีพ่อมดนะทุกคน ถ้ามีพ่อมดมันจะเป็นแบบคงคงคงขอเปิดเสียง หนึ่งตัว
หนึ่งตัว อวยพร
อวยพรขอให้ได้
ตัวดี
ตัวดี dragon ก็ได้
แต่ก้อนพวกพวก
super epic ก็ได้
เรื่องจากก้อนปอเคยมีเลยอะ
super epic ก็ได้นะ ancient ก็ดี
แล้วจากก้อนปอใครมีบ้าง ปอมีหรือเปล่า
ไม่รู้
จากก้อนปอ
ไม่ปอไม่มี แล้วก็ dragon ก็ได้ ancient ก็ได้ แล้วก็
แต่น่าจะได้ตัวแดงอะทำไมเหรอ
อันนี้ แล้วก็หรือจะ
มาแล้วมาแล้วตัวอีปิด
ตัวอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะเอ้ย epic
มาแล้ว
ดื่มน้ำองุ่นกับฉันหน่อยมะ
น้ำองุ่น คุกกี้องุ่นเหรอ ฮะมีด้วยเหรอ คุกกี้อะไร คุกกี้น้ำองุ่น ฮะ ข้างๆอู้คุกกี้แวมไพร์
เออ
คุกกี้แวมไพร์
ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
รู้ทำไมเขาพูดถึงองุ่น
ดื่มน้ำองุ่นแล้วผ่อนคลายเถอะ
เอ้าก็ ก็แวมไพร์กินองุ่น
ฮะ
ไม่รู้อ่ะพอหมดไปข้าม รอบที่สามได้ตัวโอ้ตัวดีอีกแล้ว
แม่มด แม่มด
ข้าม เฮ้ย กะลาคิดจะ
คิดจะทดสอบข้างั้นเหรอ
ฮะ ใช่ปะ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  ใช่ปะใช่ปะใช่ไหม ใช่ไหม นั่น ว่าแล้วนี่ไงดากอนยงยงโอ้ ดากอนทุกคนตัวดี
อยากได้
คุกกี้แก้วมังกรตัวดีมากทุก
อยากดูหน้าตาที่แท้จริงของข้า
อยากได้
คน
ไหมล่ะ
ทำไมไม่ได้ตัวดี
ไม่รู้ โหลายละหนึ่ง
อืม
รอบที่สี่โอ้โหตัวดีอีกแล้ว
อีกแล้วเลยเหรอ
โอ้ ใช่ โอ้โหแต่ตัวเราได้ตัวซ้ำรอบสุดท้ายทุกคน ถ้าไม่ได้ อีกรอบก็ได้เนาะ อีกรอบก็ได้
โอ้ยจะ อย่านะเพชรเดือนน้อยแล้วนะ
อีกรอบ
เพชรเดือนน้อย
อีกรอบ
เพชรไม่เหลือแล้วนะ
เราจะได้ตัวอะไรครั้งนี้
เพชร เพชรไม่เหลือแล้วนะ
ครั้งนี้จะได้ตัวอะไร
แต่เพชรไม่เหลือแล้วนะ
ใช่ ครั้งนี้จะได้ตัวอะไร อีพ่อมดฉันเกลียด
มี
โอ้ ไม่ใช่
อืม
คิดว่ามันจะลากยาวเลยแบบอู
อีแม่มดตาม้ ที่มันอีแม่มดตามจากพ่อมดมา แล้วก็ มีตอนนึงมีตอนนึงที่โปใต้หดตัวด้วยนะ
อู้ เฮ้ยตัวอีพิก เอ้ยตัวนี้เรามีแล้วว่ะโอ้
ตัวอะไร
รอดูแล้วกันนะ น่าจะ เนี่ยเรามีแล้วเนี่ยไอ้เจ้าธนู้
โอ
อ่ะ
ดูแล
เบลชูก้า
เปาชูก้าเปาชูก้า
ชูก้าขี้เหม็น <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน
พูด
ชูก้าอึเหม็น
ถึงหิวดิ
ฮะ
พูดถึงหิวดิ
หิวอะไร
หิวข้าว
สนองเราจะซื้อสนองเฟีย ถูกปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วก็ ซื้อตัวไหนดี ตัวไหนดีทุกคน ซื้อ คาเวียไหมหรือว่าไม่ ไม่เอาดีกว่า <laughs> และซื้อเครปไหมซื้อเครป
ได้กินไหม
เราเอาตัวที่เราไม่มีก่อน นะ ซึ่งตัวที่เราไม่มีก็คือ คลุนคลุนคลุนคนนี้ เราจะซื้อมาสัก สิบก่อน ไหนมาดูซิเราได้คุกกี้แก้วมังเกอร์ แล้วก็สนอ
ในฐานะอัศวินจะทำตามการชี้นำแห่งแสง
อ่ะอันนี้เราได้มาแล้วไม่เป็น อันต่อไปก็อยากได้
คุกกี้รสฟินอง
อยากให้คุกกี้อีกมากมายได้ฟังบทเพลงของฉัน
อ่ะอันนี้อันนี้ แล้วก็จะหาอีกตัวหนึ่งไหม
เพื่อนเขาเป็นเพื่อนซี้กันที่คุยกัน
อือหือ
คุกกี้รสคาเฟ่มาพร้อมกับท็อปปิ้งหลากสีแล้ว
ตัวนี้โหดเหมือนกัน โห โหดมาก
อยากต่อยทำไมโปใต้ตัวจะจอด จะจอดเราเรา
เกลียวมังกรน
แต่โปจะเฉาเส้นที่วันถ้าถูก
รับเลย โอ้ยยา นี่แล้วก็มีตัวอะไรอีกไหมที่
เส้น
ดีๆ ที่เราคิดว่าดีอะนะ
โอ้
นี่คุกกี้ ตัวนี้เรายังไม่มี นี่ซื้อเลย ไปรับกันวน
เฮ้
ให้เห็ดเห็ดเห็ดให้เห็ดเห็ดเห็ด
เดี๋ยวพูดพูด
ว้าวสหายตัวใหม่
ก็ก็คงได้ดูนั้น
ลองกินเห็ดนี่ดูไหม
อ่ะบ๊ายบายนะทุกคน